ปีนั่นแหละเปิ้นให้ตังค์แต่ไม่ได้
เดี๋ยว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 แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เอาอะไร
อุ่นหยิบเอาขาตั้ง ให้หน่อย
เออจะได้
ขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องตรงตะกร้ายายอะ
ขาตั้งกล้อง
ใน
มันมีด้วยดิ
มาไหว้พ่อแม่ให้ มีความสุขมากๆที่นี่และที่ต่อไป อยู่เป็น ของลูกหลาน ต่อไปนะครับ
พรไหนที่นั่นมาก็ให้กลับไปหาลูกเด้อเจริญรุ่งเรืองประกอบผลประกอบ ให้สุขภาพแข็งแรง
อ๋อร้อน
ตายายแล้วก็ทั้งพวกเราด้วยนะ ว่าต่อไปนี่ลูกก็กำลังเติบโต
แรง
กำลังเติบโตกำลังจะต้องใช้พละกำลังทั้งจิตใจ
ไม่มีไข้มีเจ็บ
ในการที่จะดูแลลูก
มีแต่โชคลาภ
ซิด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 
ให้ได้ทำงาน
เย็นเย็นเย็น
ต้องแข็งแรงเลยนะ
เย็น
เริ่มบอก
เย็น
ฟันเห็นสามตัวด้วย
เออ
รักเหมือนเดิม ไม่ต้องวันสงกรานต์ดอกรักทุกวัน
เออรักทุกวันคิดถึงทุกวัน
เย็นร่มเย็นร่มเย็นแต่เย็นเย็น
หายแล้วนั่นเด้อ
เอ้ยเอ้ย
สุขภาพแข็งแรง
มาลูกๆมาเร็ว
อย่าป่วยอย่าเจ็บ ต่อไปต้องแข็งแรงเหมือนน้าเหม่งเนี่ยเห็นไหมเดินทางเพื่อลูกให้ลูกเด็กทำงาน
นั่งลงดีๆมานั่งลง
นี่ไง แป๊บเดียว
เออ
โอ้
อะไร
หัวเข่า
ปุ้นเลยปุ้นเลยปุ้นต่อเลย
โดน
ปุ้นนั่งข้างๆว่ะ
สุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคไม่เจ็บไม่ป่วย
เออนั่นดีสุดแล้วลูกเนาะ
เป็น
ไม่เจ็บไม่ป่วยนี่แหละ
ไม่ประสบอุบัติเหตุทำงานก็ไม่ให้มีอุปสรรค
ยายหวัง
เออ
ใช่ขายของได้เนาะ
คือเดี๋ยวนี้
ตังค์ทุกวันเนาะ
นะ
มันมันนี่ลูก
เอ๊ะไปนำร่องทำไมเรื่องความคิดของเด็กไม่กลัวก็จะ อวยพรพิษนี่
เอากายแข็งแรงเนาะ
เอาก็ขอให้หนูมีแต่ความร่มเย็นชุ่มฉ่ำเหมือนกับน้ำ
อย่าง
เหมือนน้ำที่รดให้
หนูอยากเรียนที่ไหนก็ให้ได้เรียน
และก็ให้มีกลิ่นหอมอบอวลเหมือนดอกมะลิขาวๆความบริสุทธิ์
ให้ได้เรียนตามที่มุ่งมั่นแล้วก็เป็น ขวัญเป็นขวัญกำลังใจของพ่อแม่เด้อลูก
มีสมอง ปราดเปรื่อง
เป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่อะไรดีจนเด็ก ได้ตักบาตรทุกวันเลยพ่อแม่วางแผนวางแผนไว้ดีแล้วเนี่ยเป็นคนจิตใจมีบุญกุศล ตัวหน่อยนี่
ขออะไร
ใครจะคิดว่าวันนี้เนาะ
ให้สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย ขอให้อยู่กับพวกคุณไปนานๆ
เออ
คิดอย่างไรก็ได้สิ่งนั้น
นั่นนั่น
ให้โตไว
อืม
เป็นเด็กดี
คิดสิ่งใดดีๆก็ให้ได้นะลูกเนาะแล้วหนูก็เรียนเก่งๆนะลูกเด้อ
ก็ ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
โอ้
แบ่งปุ้นด้วย
ซื้อ
แบ่งปุ้นด้วยบอกไง
เออแบ่งแล้วถูกแล้วแบ่งเลยแหละ แบ่ง
ที่สามก็เอาสองตัวก็เอา
จะแบ่งปุ้นเลยแหละ ถ้าถูกมาน่ะ
ก็ให้หนู
ยายก็หากินทุกวัน
มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด เรียนเก่งเรียนจบ ต่อไปเรื่อยๆแล้วเป็นหนุ่มก็ถ้ามีแฟนก็ขอให้แฟนร่ำรวย
โอ้ยอย่าเพิ่งถึงตอนนั้นเลย
ขอแฟนร่ำรวยเลยล่ะเราต้องร่ำรวย